สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่รำลึกครบรอบ1ปีการจากไปของวิชารัตนภักดีคนไทยในสหรัฐที่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะคะ สถานการณ์ผ่านไป1ปีแต่ดูเหมือนจะไม่ได้ดีขึ้นเพราะว่า ขณะนี้อาชญากรรมที่เกิดขึ้นจากความเกลียดชังในเรื่องเชื้อชาติยังดูเหมือนจะเป็นปัญหาที่หนักสำหรับคนไทยและคนเอเชียในสหรัฐอยู่ค่ะ ติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
วิชารัตนภักดี มิเชลโก ปาร์คโฮ อิลี และอีกหลายคน ไม่ใช่เพียงผู้เสียชีวิตจากอาชญากรรมความเกลียดชังเชื้อชาติ แต่พวกเขายังเป็นพ่อ เป็นลูกสาว เป็นคุณตา เป็นครอบครัวและเป็นที่รักของใครหลายคน
And then I visit him in the ICU. I pray for him to wake up, but he never come back, and then he passed away 2 days later.
สัปดาห์ที่ผ่านมาชุมชนเอเชียในหลายเมืองของสหรัฐรวมตัวเรียกร้องความยุติธรรมต่อต้านความเกลียดชังเชื้อชาติในวาระครบรอบ1ปีการเสียชีวิตของวิชารัตนภักดี ชายไทยวัย 84 ปีที่ถูกทำร้ายในซานฟรานซิสโก แต่ผ่านมาแล้ว1ปี การก่อเหตุจากความเกลียดชังคนเอเชียไม่ได้ลดลง ไม่กี่วันก่อนครบรอบ1ปีการเสียชีวิตของวิชามิเชลโก ชาวอเมริกันเชื้อสายจีน ถูกพลัดตกรางรถไฟในนิวยอร์กเสียชีวิต หลายเมืองใหญ่อย่างแคลิฟอร์เนีย นิวยอร์ก และวอชิงตัน พบการเพิ่มขึ้นของการรายงานเหตุทำร้ายชาวเอเชียอย่างก้าวกระโดด ในซานฟรานซิสโก แม้จำนวนการแจ้งเหตุจะดูเหมือนไม่มาก จาก 9 ครั้งในปี 2563 เป็น 60 ครั้งในปี 2564 แต่พบว่าเป็นการเพิ่มขึ้นถึง 567% คนไทยที่ทำงานด้านการต่อต้านความรุนแรง มองผลกระทบที่เกิดขึ้น
เวลาที่ตัวเราบอกว่าตัวเลขขึ้นมาเนี่ยมันฟังดูแล้วมันน่ากลัว 567 number ประชากรในซานฟรานซิสโกเนี่ยมีทั้งหมด 875,000 คนนะคะ แต่ว่าผลต่อทางด้านจิตใจเนี่ยมันมีมหาศาล มีผู้สูงอายุคนไทยในซานฟรานซิสโกเนี่ยบอกกับดิฉันว่าคุณจี้ลูกของดิฉันเนี่ยไม่ให้ออกไปไหนเลย เพราะว่ากลัวว่า พ่อแม่จะโดนทำร้าย ลองคิดดูแล้วกัน ลองเราเนี่ยไม่ได้ออกไปไหนเลยนะ แม้แต่จะออกไปซื้อกับข้าวยังออกไปซื้อไม่ได้ งานการเราไม่ได้ทำลองสมมุติลองคิดดูนะคะว่า คุณภาพชีวิตมันจะเป็นยังไง
รายงานของ Stop AAPI Hate พบว่าจีนเป็นเชื้อชาติที่มีการแจ้งเหตุความรุนแรงมากที่สุด ตามมาด้วยเกาหลีและฟิลิปปินส์ ขณะที่ไทยอยู่ที่ 1.8% ของการแจ้งเหตุ หัวหน้าภาคภาษาไทยของ VOA เล่าให้ฟังถึงความซับซ้อนของปัญหาอาชญากรรมจากความเกลียดชัง
มันเป็นปัญหาที่ผมว่ามันมีความทับซ้อนกันของหลายวงกลมนะคือเรื่องของความยากจนเรื่องของคนไร้บ้านเรื่องของสุขภาพจิตเรื่องของคนตามขอบตะเข็บของสังคมต่างๆเนี่ยที่เกิดความเครียดมากขึ้นนะการเข้าถึงทรัพยากรต่างๆเนี่ยทำได้ยากขึ้นในช่วงโควิด -19 มันก็ทำให้ความเครียดหรือ tension ระหว่างชาติพันธุ์ในสังคมเนี่ยมันก็รุนแรงขึ้นนะพูดง่ายๆว่าคนที่ต้องการที่จะทำร้ายเนี่ย เจ็บปวดในเรื่องประเด็นต่างๆทั้งเศรษฐกิจปัญหาสุขภาพจิตมากขึ้นก็มีเป้ามากขึ้นในเมืองใหญ่ๆเหล่านั้น
But more than 30 of the 60 incidents were committed by the same offender,
สหรัฐ ผ่านกฎหมายต่อ ต้านอาชญากรรม จากความเกลียดชังเมื่อกลางปีที่แล้ว
an individual we arrested last August for serial mugging.
ขณะที่คนไทย ในสหรัฐ สะท้อนว่ากฎหมาย เพียงอย่างเดียวไม่เพียง
Want to say a little bit about the Community Youth Center and all the work.
พอ
กฎหมายออกมา ก็ เป็นตัวกฎหมาย
Part of our outreach to our
แต่ว่าการที่จะบังคับกฎหมายได้เนี่ยการที่จะทำให้มัน บริบูรณ์เนี่ยมันต้องมีโครงสร้างภายในด้วย ที่จะช่วยเสริมกำลังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นว่าทางด้านตำรวจหรือว่าการให้บริการทางด้านภาษาหรือว่าการให้บริการกับผู้สูงอายุ เวลาที่ผู้สูงอายุต้องการความช่วยเหลือจะโทรไปอะไรเงี้ยมีแบบว่าการให้บริการทางด้านนี้สะดวกนะคะ แล้วก็รวมทั้งการ rehab การให้ ความช่วยเหลือกับกลุ่มคนซึ่ง ถ้าเขาไม่มีรายได้ไม่มีงานไม่มีการอะไรเงี้ยเขาก็จะยังคงทำ วิถีชีวิตแบบนี้นะคะ
ที่ผ่านมาชุมชนเอเชียในสหรัฐเดินหน้าทำกิจกรรมเรียกร้องแก้ปัญหาเกลียดชังเชื้อชาติมาโดยตลอด VOA ไทยสะท้อนผลตอบรับที่เกิดขึ้นในสหรัฐ
การตื่นรู้ของคนอเมริกันในเรื่องนี้เนี่ยชัดเจนมากๆนะครับเราเห็นในกรณีของคุณวิชาที่เป็น ข่าวใหญ่นะบนหน้าสื่อต่างๆทั่วสหรัฐนะก็ทำให้คนไม่ใช่แต่คนเอเชียนะเพื่อนคนเอเชียที่เป็นมีความหลากหลายทางเชื้อชาติสีผิวนะคนแอฟริกันอเมริกันคนขาวคนเชื้อสายเอเชียอื่นๆนะแล้วก็คนละตินเนี่ยมาร่วมกับ คนเอเชียในการรณรงค์เรื่องนี้ในกรณีของคุณวิชาเนี่ยก็มีแผนที่จะ ตั้งชื่อถนนบริเวณที่เกิดเหตุเมื่อปีที่แล้วเนี่ยชื่อวิชารัตนภักดีเวนะที่ซานฟรานซิสโกนะ
คนไทยในสหรัฐมองว่าการเดินหน้าเรียกร้องแก้ปัญหาความรุนแรงจากความเกลียดชังเชื้อชาติต้องเริ่มที่ตัวเอง ซึ่งต้องอาศัยเวลาและทำอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันต้องจับมือกันในชุมชนชาวเอเชียเพื่อให้ข้อเรียกร้องต่างๆถูกรับฟัง ชลันทรโยธาสมุทร Thai PBS รายงาน